และนี่จะเป็นการพาทุกท่านเข้าไปพบกับโครงการมหาวิทยาลัยอุดมศึกษาพี่เลี้ยง รีบรีบรีบวิ่งเร็ว จากเดิมที่ทางโรงเรียนบ้านแม่ยางห้าได้มีแนวคิดที่จะสอนวิชาเกษตรกรรมให้กับนักเรียนในโรงเรียน โดยเริ่มจากการเพาะเห็ด เอาไว้ใช้รับประทานเป็นอาหารกลางวัน หรือเป็นอาชีพเสริมให้กับนักเรียนที่สามารถนำไปเพาะเลี้ยงต่อที่บ้านได้ แต่ก็ประสบกับปัญหาในการเพาะเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงของการเรียนที่ต้องใช้เวลาเรียนค่อนข้างมาก ไม่มีเวลาเข้ามาดูแลทำให้ผลผลิตออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร ด้วยเหตุนี้ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา จึงได้เอาแนวคิดของระบบควบคุมอัตโนมัติ ควบคู่กับการใช้พลังงานทดแทน เข้ามาปรับปรุงกระบวนการผลิตให้กับน้องๆและคุณครูที่โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า
ชื่อนางสาวนฤศรขันธศรีมาค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ยางห้านะคะ โรงเรียนบ้านแม่ยางห้าเป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะคะ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงม.3 นะคะ มีนักเรียนจำนวน 249 คนค่ะ เรามีกิจกรรมเสริมทักษะอาชีพนะคะ ด้านการเกษตรก็คือปลูกผักพืชปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อที่จะส่งเสริมกิจกรรมอาหารกลางวัน แล้วก็มีเพาะเห็ดนะคะเรือนเพาะเห็ดให้เด็กได้นำเห็ดไปขายเป็นการส่งเสริมอาชีพ แล้วก็นำไปส่งอาหารกลางวันอีกทางหนึ่งค่ะ
ผมชอบทำเกษตรครับ มันเหนื่อยดีอะแต่สนุกครับไม่ต้องเรียนในห้องเรียนครับ และการทำงานในครั้งนี้ เราจะใช้วิธีการร่วมมือร่วมใจของทั้งนักเรียนคุณครู และคณะทีมงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา คนจนเรามีสิทธิ์ไหมครับ มีงานให้ทำไหมครับอ้าวอย่ามัวแต่เต้นเอาช่วยกันเร็วๆเร็วๆ
เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนบ้านแม่ยางห้านะคะถ้าได้น้ำนะคะก็จะทำใส่เห็ดให้โรงเรือนเห็ดค่ะ แล้วก็ใส่น้ำให้แปลงเกษตรค่ะ ก่อนหน้านั้นก็โรงเห็ดของเรานะคะ ก็จะมีเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ แล้วก็แปลงของเราก็จะมีสลัดผักบุ้งโหระพาพริกมะเขือเปราะค่ะ เราจะเอาทำเป็นอาหารกลางวันให้เด็กแล้วก็เอาไปขายค่ะ
ด้วยแววตาและความมุ่งมั่นของเด็กๆในโรงเรียนบ้านแม่ยางห้าครั้งนี้ทำให้เรารู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยเด็กๆ ให้เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นในครั้งนี้ ผมชอบกินผักครับ โดยเฉพาะผักที่ปลูกเองนะครับ มันภูมิใจดีครับ กินแล้วมันรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้กินผักที่ปลูกเองนะครับ น้ำตาแทบจะไหลเลยนะครับ <laughs> กระบวนการทำงานของเราจะเน้นใช้วิธีการที่ไม่ซับซ้อน เริ่มจากการขุดดินเพื่อฝังท่อน้ำโดยให้เด็กๆ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ช่วยกันขุดช่วยกันวางท่อ
เอาเร็วๆช่วยกันขุดเร็วๆ
นี่คือท่อ3ทางนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามาต่อเข้ากับ สายยาง PE นะครับเนี่ยครับ วางอย่างนี้แล้วต่ออย่างนี้นะครับ เพราะว่าสายตัวนี้มันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะครับ เป็นไปตามหลักกลศาสตร์ของไหลนะครับ และระหว่างที่ทำงานก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิด คือจอบหลุดออกมาจากด้าม ทันใดนั้นคุณครูก็คว้ามีดเข้ามาเหลาแล้วก็เสียบเข้าไปในด้ามจอบอีกครั้งหนึ่งอ้าว ทุบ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 แน่นแล้วแน่นแล้ว ในขณะเดียวกันทางทีมงานก็ทำการติดตั้งบอลวาล์วไฟฟ้า ที่ใช้ควบคุมการเปิดปิดน้ำ และใช้ระบบควบคุมอัตโนมัติที่เชื่อมต่อกับแผงโซลาร์เซลล์หรือเซลล์แสงอาทิตย์เข้ากับระบบควบคุมการชาร์จและแบตเตอรี่ ในการเชื่อมต่อที่ดีนะครับ เราจะต้องจำเป็นต้อง ดูสิ่งแวดล้อมนะครับว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันขึ้นทางด้านไหน ก็ทางตะวันออกไงนะทางด้านนู้นนะแล้วก็ตกทางด้านตะวันตกนะครับ เห็นไหมเก่งนะฮะ ส่วนการเชื่อมต่อวงจรเนี่ยมันก็ต้องดูนะว่าอันไหนเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ
การมาของพวกเราในครั้งนี้นะคะ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ก็อยากจะเห็นน้องๆมีความสุขนะคะ <laughs> หันซ้ายหันขวาก็มีแต่สีเขียวนะคะ และที่สำคัญนะเด็กจะได้มีเทคโนโลยีที่ดีในการปลูกผักเอาไว้กินเองด้วยค่ะ ดิฉันเองก็อยากได้หน่อไร่สัก 2-3 หน่อนะ กินกับน้ำปูหน่อยค่ะ
และเมื่อนักเรียนและคุณครูได้ทำการขุดเพื่อฝังท่อเสร็จแล้วก็ทำการวางท่อและทำการกลบดินลงไป
ครูครับทำไมมันเหนื่อยจัง
และตอนนี้ทางทีมงานก็ได้เชื่อมต่อวงจรระบบเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้ทำการยกเสาขึ้นตั้งเพื่อหันแผงโซลาร์เซลล์รับแสงอาทิตย์ ในการชาร์จประจุไฟฟ้าแบตเตอรี่ต่อไป
อ้าวยกให้มันตรงนะครับเนี่ยเช็คกันดูหน่อยสิครับเนี่ยตรงอย่างเนี่ยมันเอียงไหมเนี่ยอ๋อช่วยกันดูเร็วๆอ๋อขยับอีกนิดนึงนะเดี๋ยวอีกนิดนึง
ผมว่าตรงแล้วนะครับ มาเนี่ยเดี๋ยวผมมาช่วยดูให้
อ๋อก็ตรงดีแล้วเนี่ยขยับนิดนึงอ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึงเกือบตรงแล้วโอเคโอเค
ค่ะ ทีมงานจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะคะ ได้ลงพื้นที่ทำกิจกรรม โครงการมหาวิทยาลัยอุดมศึกษาพี่เลี้ยงอย่างต่อเนื่องนะคะ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 5 แล้วค่ะ ก็หวังว่าจะมีต่อเนื่องทุกๆปีนะคะ อยากให้ทุกคนได้ใช้ความรู้อย่างเกิดคุณค่าค่ะ
จากนั้นทีมงานก็ได้ทำการเซตระบบเพื่อให้เกิดการทำงานได้อย่างเหมาะสม
มานี้มานี้เดี๋ยวฉันจะโชว์ฝีมือเองนี่ดูนะเนี่ยต้องใช้เหล็กอย่างนี้ แล้วก็เอาสว่านไฟฟ้ากับตะปูเกลียวเล็งเข้าไป นะเล็งดีๆล่ะแล้วก็ดันเข้ามาเอาไม่เป็นไรเอาขออีกรอบนึงนี่เนี่ยดูนะดูดีๆนะเดี๋ยวฉันจะทำให้ดูนะดูอีกรอบหนึ่งนะอย่างนี้นะ เอาเล็งอย่างนี้เอาเล็งดีๆเอากดกดกดแล้วหมุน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 เอาหลุดหลุดหลุดเอาหลุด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 เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่นี่แทงเข้าไปเนี่ย มันเป็นไม้เนื้อแข็งนะ ไม้เนื้อแข็งมันต้องใช้ตะปูเกลียวสั้นๆหน่อยใช้ยาวไม่ได้เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูใหม่แล้วอย่าไป ทำตามล่ะ ต้องระวังดีๆนะเป็นเครื่องมือไฟฟ้ามือเครื่องมือช่างเนี้ย เอ๊ะมันทำไมไม่เข้าเนี่ยเอาตกอีกแล้วเอาเก็บขึ้นมาอ่ะ
เดี๋ยวผมช่วยให้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับได้ใช้สว่านของผมสีฟ้าเนี่ยเห็นไหมยิงเข้าไปเอาก็เดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวได้แล้วเดี๋ยวสวดมนต์ในใจท่องนะโมสามจบ
สว่านเราก็ดีๆอยู่ทำไมมันไม่ได้เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูใหม่ใจเย็นๆ
ดูผมนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับค่อยๆค่อยๆกดเข้าไปนะครับเห็นไหมครับเนี่ยเข้าแล้วครับเข้าแล้วคือ เนี่ยผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเอาไม่ใช่ในสำเนียงกู
นี่เดี๋ยวดูฉันของจริงมาแล้วของจริงเนี่ยกดอย่างนี้นะเนี่ยตรงๆล่ะนะอย่าไปเฉียงมันเห็นไหมเนี่ยเอา ใหม่เอาใหม่ นะจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ กดเล็งอย่างเงี้ย เอาหลุดอีกละ เอาค้อนทุบไปเลยนะค้อนทุบไปเลยง่ายดีเห็นไหมเนี่ย ฉันก็เจาะมานานแล้วเนี่ย แล้วจะถ่ายวิดีโออะไรเยอะแยะเนี่ยฉันเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
ด้วยการทำงานที่ย่อมต้องมีข้อผิดพลาดบ้างสำเร็จบ้างเป็นเรื่องปกติ มันคือบทเรียนของชีวิตที่ทำให้ทีมงานและคณะคุณครูได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
นี่เป็นไงล่ะฝีมือฉันใกล้จะเสร็จแล้วเห็นไหม
สมัยผมติดตั้ง ระบบควบคุมใหม่ๆนะครับ ผมเจอปัญหาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะแต่ตอนนี้ผมหมดห่วงแล้วครับ ผมก็เจอปัญหาเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ผมอาศัยว่า เราต้องมีจิตใจที่มั่นคงนะ นี่ครับนี่คือการต่อแบตเตอรี่นะครับ เข้าไปในตู้ควบคุม แล้วก็จะทำการเชื่อมต่อ กับ ระบบควบคุมการชาร์จนะครับผ่านแผงโซลาร์เซลล์นะครับนี่ครับนี่คือวงจรนะครับเห็นไหมครับ
โอ้ยสมัยผมหนุ่มๆนะพวกคุณนะไม่ได้แอมผมหรอกนะผมทำงานไว ผมปลูกผักมาหมดแล้วนะเดี๋ยวอีก5 ปีผมก็จะเกษียณผมก็อยากจะให้ นะน้องๆเด็กๆหนูๆรุ่นหลังนะ ได้มาช่วยกันนะพัฒนาบ้านเกิดของเรา นะโดยใช้เทคโนโลยี ให้มันมีประโยชน์สูงสุดอ่ะงานเนี้ยผมก็โอเคนะมันก็ใช้พลังงานทดแทนดี นะ มันจะทำให้เกษตรกรเนี่ย ประหยัดเวลาประหยัดแรงในการดูแลมากขึ้น
และเมื่อการเชื่อมต่อเสร็จสิ้นคุณครูก็ได้สาธิตและก็สอนเด็กๆถึงเกี่ยวกับวิธีการเพาะเห็ดและก็การใช้เทคโนโลยีควบคุมอัตโนมัติ ที่เหมาะสม
ก็ขอขอบคุณโครงการ มหาวิทยาลัยอุดมศึกษาพี่เลี้ยงด้วยนะคะที่มาให้ความรู้กับพวกเรา ก็ขอขอบคุณที่ทำโครงการดีๆมาให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยถ่ายหนูทำไมอ่ะ หนูเขินนะคะ บ๊ายบาย
สุดท้ายนี้ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ต้องขอขอบพระคุณแหล่งทุนจากสปอว และคณะคุณครูในสังกัดโรงเรียนสพปเชียงใหม่เขต 2 ทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเป็นอย่างดี และท้ายนี้ ทางทีมงานต้องขอกราบประทานอภัย หากล่วงเกินบุคคลท่านใด ทั้งที่ได้ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจในครั้งนี้ สวัสดี